อย่างนี้
นี่
โอ้ยตายเลย วันวันทำอะไรแล้วแม่กินข้าวหน่อยก็จะมานั่งให้แม่เกาหัวเกาตูดนะลูกเช็ดตัวให้แม่ได้มีเวลากินข้าวกินปลามั้งเหอะตายเลยกู
นี่
ชีวิตนี่เป็นเจ้าหญิงกันหมดเลยเนาะพวกมึงเนี่ย
เจ้าหญิงไง
เจ้าหญิงแตงอ่อนไง รอ
งอน
รอเอาไอ้นั้นมาผัดเนี่ย รอตอกไข่ผัดแตงอย่างเดียวมึงเจ้าหญิงแตงอ่อน
นี่
อืมน้องนุ่น นี่อายุห้าจวบนี่ฟันไม่ดีแล้วเนี่ยต้องไปซื้อไอ้นั้นมาให้กินอีกแล้วเนี่ย ไปซื้อไอ้ไอ้ไอ้อาหารเนโกะนะ ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรแล้วแต่ลูกชอบกินเนโกะไปซื้อเนโกะแมวอายุเจ็ดปีอ่าเจ็ดปีวันนั้นเขาไม่มีเจ็ดปี เอาสิบเอ็ดปีมาอีก ซ้ำลายไปกว่านั้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งฟังก่อน
ทำไมอะ แม่จะฟังไม่ได้แม่จะจะอ้วก
<laughs> ซ้ำลายไปกว่านั้นนะ ไอ้นินน้องมึงอ่ะสองจวบกว่าเนี่ยล่ออาหารแมวเจ็ดปีกับสิบเอ็ดปีโอ้ยไม่ต้องเคี้ยวเลยเวน เป็นโรคอะไรกันเนี่ยขืนแข็งขืนแม่พูดอะไรนี่ก็จะ ยันก็จะอือหืออะไร พ่อจ๋า
จะวิ่
<laughs> พี่ก็โดนบ่นหมดแล้วอีนี่ก็เหมือนกันนะเนี่ย
ขโมยอ่ะ
เออ
หนูเป็นเจ้าหญิงตีโอนเหรอ
เออมึงก็จะหญิงแตงอ่อนอีกหน่อยจะใส่สายยางอะใส่ไปในตะหมุกแล้วก็กาวาดฟิตอะ
กาวาดฟีดคืออะไรอยู่
เออไม่รู้พูดไว้ให้เข้าใจแต่ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร อีกหน่อยไม่ต้องเคี้ยวอะไรแล้วอาหารแมวเจ็ดปีอาหารแมวสิบเอ็ดปีมึงเลียอย่างเดียวเลยเบียบแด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 บ ไอ้นินน้องมึงก็เอาก็เขาด้วยมึงอายุเท่าไหร่วะมึงกินอาหารแมวเจ็ดปีสิบเอ็ดปีเนี่ยอีโบ
หนูจามจวบ
เออจีจวบจามจวบมึงเคี้ยวมั่งอาหารเนี่ย นู่น นั่นเตรียมอุ๊
แม่ไม่บ่นไอ้นินมั่งบ่นเลยพวกหนูจังเลย
มัน ไอ้นินนี่นะบ่นจนตัวดำหมดแล้วนะ
ฮ่าไม่จะพูดอย่างนั้นนะผมไม่เข้าใจฮะ
เนี่ยเขาเขาเตรียมเขาโดนบ่นกันหมดแล้วจะหญิงแตงอ่อนมึงเจ้าชายชาโค
ผมรับไม่ได้ฮะเจ้าใจคาคอคืออะไร
เดี๋ยวอย่าเพิ่งฟังแม่ก่อน
ผมไม่อยากฟังฮะ เอฟ ซี เอาที่อุกหูมาให้ผมฮะ
อืม เอฟ ซี ก็จะส่งที่อุดหูมาให้อันนี้
ผมอยากจะอุกหัวผมไม่อยากฟังแม่บ่งฮะ
เอากระมังครอบดีไหมให้อยู่ในกระมัง
ฮะ
ครับ เจ้าชายชาโค
ทำไมต้องเป็นเจ้าชายคาโคฮะ
กระดำนี่ไงดำอย่างนี้เขาเรียก
รับไม่ได้ฮะ
กูจะอยากจับมึงอาบน้ำไม่ได้อาบสักทีนะเน้น ไปไหนใครไม้กะ